เปิดตัวแล้ววันนี้ DJI Osmo Pocket กล้องจิ๋วพร้อม gimbal ขนาดเท่าฝ่ามือ เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับมาเจอคุณผู้ชมแต่เช้าเลยนะครับนี่คือเวลาตีห้าของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นวันที่ทางบริษัท DJI เนี่ยเขาได้กำหนดเอาไว้ครับว่าเขาจะเปิดตัว DJI Osmo Pocket นะครับกล้องพร้อม gimbal ขนาดจิ๋วที่ตัวเล็กเท่าฝ่ามือแค่นี้เองนะครับเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกวันนี้เลยโอ้โหเขาอนุญาตให้โพสต์คลิปตอนตีห้าเราก็มาถ่ายกันเลยนะฮะโอ้เอ๊ะอันนี้มันประเทศนอร์เวย์หรือไงเนี่ยทำไมพระอาทิตย์ขึ้นเร็วจังข้างหลังสว่างโล่งเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวนี้กันเอ๊ะใช้คำว่าแกะกล่องไม่ได้ฮะคือบล็อกเกอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะฮะพี่ๆทุกคนหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าแกะกล่องใช่ไหมครับ ผมนี่อุตส่าห์มาตอนตีห้าขนาดนี้ผมขอใช้คำว่าแกะก่อนแล้วกัน เราก็มาแกะกันเลยนะครับนี่ลงคัตเตอร์ลงไปเลยแบบนี้ฟ้าบนี่นะฮะ แกะออกมาแล้วโอ้โหตื่นเต้นครับเวลาได้ พลากพรหมจรรย์จาก packaging <laughs> นะฮะมาแล้วครับ DJI Osmo Pocket มาดูกันครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะฮะนี่โอ้โหคุณผู้ชมฮะ เขาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ครับเจ้า DJI Osmo Pocket นะครับนะฮะเป็นกล้องขนาดเล็กที่มี gimbal สามแกนอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นด้ามจับซึ่งมีแบตเตอรี่แล้วก็มีตัวปุ่มควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับถ้าดูตัวลักษณะของกล้องแล้วเนี่ย คนที่เล่นโดรนจะคลับคล้ายคลับคลามากเลยว่าคุ้นมากๆว่าตัวนี้หน้าตามันเหมือนกล้องที่อยู่ในโดรนนะครับนะฮะคือถ้าเรามองลักษณะนี้ครับเนี่ยคุณผู้ชมครับเราจับมันเอียงแบบนี้เนี่ยเหมือนกับทั้งชุดเนี้ยถอดออกมาจากโดรนเลย <laughs> จากของ DJI เลยนะครับ ในกล่องเขามีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับนี่ฮะเราสามารถเก็บเจ้า DJI Osmo Pocket แบบนี้ได้ครับนี่ครับตะแคงเข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็กดล็อกฟึบนี่ครับพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกมากๆเลย ทาง DJI นะครับเขาตั้งใจจะออกแบบเจ้า Osmo Pocket ตัวนี้นะครับให้เป็นกล้องสำหรับพกพาครับออกแบบให้มีขนาดเล็กมากๆเลยนะครับแล้วก็เราสามารถพกใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋ากางเกงเดินถือไปไหนมาไหนได้มี gimbal กันสั่นทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้อย่างนุ่มนวลนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันใช้งานยังไงดึงสติกเกอร์ที่แปะอยู่ตรงนี้ออกนะครับนี่ครับบริเวณนี้เป็นหน้าจอนะครับแล้วก็ที่แปะอยู่กับตัวกล้องออกนะฮะมีปุ่มควบคุมอยู่สองปุ่มครับซ้ายกับขวาปุ่มซ้ายมีจุดสีแดงแสดงว่าเป็นปุ่มถ่ายภาพหรือสั่งถ่ายวิดีโอนะครับกดปุ่มขวาครับเป็นการเปิดเครื่องเดี๋ยวคอยดูที่ตัวกล้องนะครับคอยดูนะครับกดปุ๊บ นี่ครับเขาจะส่ายป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่มี DJI ขึ้นหน้าจอแล้วก็กล้องหันไปนี่คือกล้องทำงานแล้วนะครับ เปิดเครื่องมาทีแรกนะครับเขาจะให้เราเลือกเมนูภาษาก่อนเราก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับแตะเข้าไปนี่ครับจะมีข้อความขึ้นมาบอกว่า device is not activate นะครับเราจะต้องทำการ activate ตัวอุปกรณ์กับแอปก่อนนะครับโดยที่จะต้องติดตั้งแอป DJI Mimo บนโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับแต่เนื่องจากตอนที่เราถ่ายรายการตอนนี้เนี่ยแอปตัวนี้ยังไม่มีบน store เลยนะครับนี่คือวันแรกที่เขาให้เปิดตัวกันขึ้นมาเลยเราก็ยังไปต่อจากเมนูนี้ไม่ได้นะครับต้องหยุดอยู่แค่นี้แต่ตัวกล้องก็ทำงานแล้วนะครับนี่ครับเราลองเล่นดูได้นะฮะตอนนี้ gimbal ทำงานแล้วนะครับเราจะโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลเลยทีเดียวนะครับเป็น gimbal กันสั่นแบบสามแกนนะครับความน่าสนใจของเจ้า DJI Osmo Pocket ตัวนี้คือมันเล็กมากๆมันถืออยู่ในมืออย่างนี้ได้นะครับแล้วเขาก็มีฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจเลยทีเดียวมาดูกันครับเวลาต้องการถ่ายภาพหรือวิดีโอก็กดปุ่มสีแดงด้านซ้ายนี้ได้เลยนะครับมาดูรอบๆตัวว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับนะฮะด้านข้างจะเป็นช่องใส่ Memory Card นะครับใส่จากตรงนี้ได้เลยนะครับด้านล่างครับเป็นช่องชาร์จไฟนะฮะซึ่งแสดงว่าเป็นแบตเตอรี่ built-in มาเลยนะครับถอดแบตเตอรี่ไม่ได้ครับสิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับเหมือนมีฝาปิดอะไรบางอย่างไว้ถ้าผมดึงออกมานะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเป็นพอร์ตหรือว่า connector อย่างหนึ่งพอร์ตนี้มีไว้ใช้กับสิ่งนี้ครับนี่คือ ยู เอส บี Type C กับพอร์ต Lightning นะครับนี่ฮะเขาจะมีเป็นหน้า contact แบบนี้เราสามารถนำเอามาเสียบเข้ากับเจ้า DJI Osmo Pocket แบบนี้ครับนี่ครับลักษณะพอร์ตอาจจะดูแปลกๆนะครับทำไมมันยื่นออกมาข้างๆแบบนี้เขาเอาไว้ทำแบบนี้ครับนี่ครับเสียบเข้ากับมือถือเข้าไปแบบนี้เลยแล้วถือถ่ายได้นี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราเชื่อมต่อกับแอป DJI Mimo นะครับเราก็จะสามารถใช้หน้าจอของโทรศัพท์มือถือในการพรีวิวภาพนะครับหรือว่าสั่งคำสั่งต่างๆได้ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มีประโยชน์แค่ทำให้มันต่อกับมือถือแบบนี้ได้นะครับการเชื่อมต่อโดยตรงผ่านพอร์ตแบบนี้ช่วยแก้ปัญหาเดิมๆของ DJI Osmo ที่เป็นกล้องด้วยของเดิมเนี่ยเวลาจะทำ Facebook Live หรือว่า Live ผ่าน YouTube นะครับจะต้องเชื่อมต่อผ่านไร้สายที่เป็นบลูทูธทำให้สัญญาณมันติดติดดับดับๆบ้างมีปัญหามากในการทำ Facebook Live นะครับแต่ตัวนี้เชื่อมต่อโดยตรงเป็นเคเบิล สี่จี ก็จะวิ่งจากมือถือมาที่กล้องตัวนี้แล้วรับสัญญาณไปทำถ่ายทอดสดได้เลยสะดวกและเสถียรมากๆนอกจากนี้นะครับการที่พอร์ตตัวนี้นะครับมันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับผมเชื่อว่า DJI เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มันใช้ได้กับ Lightning หรือแค่ ยู เอส บี Type C เท่านั้นในอนาคตนะครับเราสามารถ เอาอุปกรณ์มาเชื่อมต่อ แล้วก็สั่งให้มันทำงานในรูปแบบต่างๆได้ ผมเชื่อว่าอาจจะมีเป็นชุด control ซูมใส่เข้ามา หรือว่าจะใส่เป็นโมดูลอื่นๆ ที่จะสามารถเพิ่มความสามารถให้กับกล้องตัวนี้ได้อีก เพราะฉะนั้น DJI Osmo Pocket ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นกล้องจิ๋วที่ถูกออกแบบมาดีมากๆ แล้วตัวมันเองก็มีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ วางจำหน่ายพร้อมกันแล้วนะครับ ทั่วโลกวันนี้เลยนะครับ ผมนั่งรีวิวอยู่ที่เทพแกดเจ็ตนะครับ คุณผู้ชมสนใจ DJI Osmo Pocket ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เทพแกดเจ็ตเช่นกันนะครับ ราคาสอบถามหน้าร้านเลยนะครับ เพราะว่าราคาขายเนี่ยยังไม่รู้เลยเขาขายกันเท่าไหร่ <laughs> แต่หมื่นต้นๆครับนะฮะไม่แพงนะครับ แล้วพกพาง่ายอย่างนี้นะครับ มันเป็นกล้องในดวงใจของหลายๆคนเลยทีเดียวแหละ